ครับน้ำกระท่อมตื่นเช้า
เทศบาล
ยาเสพติดการ
มาเด็กเทพศิรินทร์
เทศบาลประชาชนนะ
พนัน
เช้ามาเทพศิรินทร์กินคนละเป๊กก่อนไปเรียนหนังสือ
จะเข้มงวด
แล้วก็ใบกระท่อมตรงเนี้ยโอ้โหร้านติดติด
กลับมาโดดกัญชาหน่อยปื๊ด
เยอะเลยใช่ไหม
กันเลยอ่ะใช่
พอเข้าบ้านมากินยาบ้า
ติดกันบ้าติดกันเลยติดติดกันเลย
เรียบร้อย
ขอโอกาสนะพรรค
ซอยเนี้ย ค่ะ
เยอะแยะ
ประชาชนนะ
ค่ะ
ไปหมดอะนะเนาะ
ผมเห็นอันหนึ่งถึงสามเลยไม่เห็นมีใครพูดเลยงานนี้
ผมครับผม โรงงานน้ำดื่มเอเชียไงซอยหมอเสนอ
ค่ะคุณประสิทธิ์ดรประสิทธิ์
นะ มาที่นี่สามรอบแล้ว รอบนี้ได้เบอร์ก็เลยมาบอกเบอร์เนาะ
ค่ะ
เนี่ยผมพยายามฟังนะ
เหลือเวลาอีก
ใครปราบบอลปราบยาเสพติด ผมเลือกแม่งเลยเจ้านั้น
ครับ นะ
จริงเนี่ยบอลผมชี้ได้จะอยู่ตรงไหน
บอลบอลเนี่ยเราคัดค้านอยู่แล้วนะพรรคประชาชนเราเสนอในในสภาอยู่แล้วว่าเราไม่เอาเนาะ
คัดค้านมันต้องปราบ
ใช่ใช่
คัดค้านมันต้องปราบ
entertainment complex เราไม่เอาอยู่แล้วนะ
ไม่ใช่บ่อนทั่วไปเนี่ย
บ่อนทั่วไปก็ต้องไม่มีนะ
บอล
มันมีแทบทุก
บอลยิบยิบ
อ่า
ที่
ย่อยๆตรงแถวนี้เนี่ยอ่า
ใช่ใช่ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วตำรวจหากินไงครับบ่อนนะ
บ่อนยิบยิบย่อยๆใช่ใช่
ตำรวจไม่ต้องไปพึ่งแล้วครับ
นะขอบคุณมาก
ผมบอกให้
ขอโอกาสนะ
พึ่งได้
ขอโอกาส
ตำรวจไม่ได้
ค่ะ
นะ
หากิน
ค่ะได้ค่ะ
ขอโอกาสนะ
ตำรวจปลอด
ขอบคุณนะครับมิตรภาพ
ตำรวจจะคือโจร
ค่ะค่ะค่ะ
สังสรรค์นะครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากนะ
อ่ะ อย่าลืมนะปราบ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ยาเสพติดที่ผมทีไอ้การพนันอีก
มานี่
เท่าไหร่ผมก็เลือก
สุขภาพแข็งแรงนะฝากด้วยไปเลยนะ
ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่เป็นลงนะ